สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพูดกันในเรื่องของการท้องก่อนวัยอันควรนะครับ การท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยเป็นปัญหา ใหญ่ระดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ การท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยหรือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยเป็นประเด็นที่ถูกนำเสนออย่างแพร่หลาย ผ่านสื่อโทรทัศน์และสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ซึ่งกระแสคุณแม่วัยใสนั้นเนี่ยเป็นเหมือนดาบสองคม เพราะแม้จะช่วยกระตุ้นให้คนในสังคมตื่นตัว และหันมาให้ความสนใจกับปัญหานี้ แต่วัยรุ่นที่ไม่มีวุฒิภาวะเพียงพออาจเข้าใจผิด คิดว่าการตั้งครรภ์ในช่วงอายุนี้เป็นเรื่องปกติ ทั้งที่จริงแล้วการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอาจส่งผลเสียทั้งด้านสุขภาพกาย ใจ และอาจตามมาด้วยผลกระทบในระยะยาวได้ วัยรุ่นวัยเรียนทั้งหลายจึงควรเรียนรู้แนวทางการป้องกันปัญหานี้ หรือในกรณีที่พลาดพลั้งตั้งท้องไปแล้วเนี่ยควรตั้งสติและรู้และเรียนรู้วิธีการรับมือที่ถูกต้อง ท้องก่อนวัยอันควรควรทำอย่างไร หากทราบแน่ชัดแล้วว่าตนเองท้อง สิ่งแรกที่ควรตระหนักเลยก็คือการแบกรับปัญหาไว้เพียงผู้เดียว ไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น ซ้ำร้ายยังทำให้เครียดและอาจตัดสินใจเลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง วัยรุ่นที่ตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมควรปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้ เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด ข้อที่หนึ่ง พูดคุยกับพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจ เป็นเรื่องปกติที่ในช่วงแรกพ่อแม่อาจตกใจ ผิดหวังหรือต่อว่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็คือคนที่ปรารถนาดีและพร้อมที่ช่วยเหลือเราในที่สุด ข้อสอง พูดคุยกับคนรักหรือผู้ชายที่เป็นพ่อของเด็ก หากอีกฝ่ายรับผิดชอบอาจช่วยให้กำหนดแนวทางการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น เช่น ร่วมกันวางแผนเลี้ยงดูลูกในอนาคต ทั้งนี้เนี่ยหากอีกฝ่ายปฏิเสธความรับผิดชอบ ควรตั้งสติและเข้มแข็งเข้าไว้ เพราะยังมีพ่อแม่และคนในครอบครัวที่คอยเป็นห่วงและเป็นที่พึ่งพาให้เราได้เสมอ ข้อที่สาม ในช่วงแรกที่พบว่าตั้งท้องเนี่ยวัยรุ่นบางคนอาจไม่กล้าระบายให้คนใกล้ชิดฟัง แนะนำให้ใช้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ของหน่วยงานในสังกัดกรมสุขภาพจิตที่หมายเลข หนึ่งสามสองสาม ซึ่งพร้อมให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสายด่วนเรื่องเพศจากภาคีเครือข่ายของสสส หมายเลข หนึ่งหกหกสาม ปัจจัยที่ส่งผลให้ท้องก่อนวัยควรเนี่ย ผู้หญิงบางรายที่ตั้งครรภ์ก่อนวัยควรอาจเกิดจากการสมัครใจและไตร่ตรองอย่างรอบคอบ และว่าเลี้ยงดูบุตรให้เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ อย่างไรก็ตาม วัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มักเป็นการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่างได้แก่ หนึ่ง การละเลยการคุมกำเนิดหรือการขาดความรู้ด้านการคุมกำเนิดที่ถูกต้อง เช่น รับประทานยาคุมกำเนิดผิดวิธี สอง แรงกดดันจากสังคมรอบตัว ส่งผลให้ต้องแต่งงานและตั้งครรภ์ก่อนวัยควร สาม รายได้ไม่เพียงพอให้ซื้อถุงยางอนามัยหรือยาคุมกำเนิด สี่ อยู่ในสถานการณ์ที่อาจปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน เช่น ถูกฝ่ายชายบังคับโดยใช้อารมณ์หรือความรุนแรง ถูกข่มขืนกระทำชำเราเป็นต้น ผลกระทบการ ท้องก่อนวัยควรเนี่ย ปัญหาแรกก็คือปัญหาสุขภาพ คุณแม่วัยรุ่นเนี่ยอาจละเลยการฝากครรภ์ซึ่งถือว่าสำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงเดือนแรกของการตั้งครรภ์เพื่อเป็นการคัดกรองความผิดปกติ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ และหาทางป้องกันหรือรักษาอย่างทันท่วงที สอง เสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งท้อง สาม เสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษ ผู้ป่วยมักมีความดันโลหิตสูง มีอาการบวมตา บวมตาบวมหน้าและมือหรือปวดท้อง นอกจากนี้หากมีอาการแทรกซ้อนรุนแรง อาจส่งผลให้มารดาหรือบุตรเสียชีวิตได้ ข้อ สาม เสี่ยงต่อภาวะโลหิตจางขณะตั้งครรภ์ ข้อ สี่ เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าหลังคลอดจากความเครียด ความรู้สึกหดหู่ ความโดดเดี่ยวระหว่างตั้งครรภ์หรือหลังคลอด ข้อ ห้า เสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด ซึ่งมักส่งผลให้ทารกเนี่ยมีน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐาน และเสี่ยงมีปัญหาสุขภาพ เช่น ร่างกายและสมองเจริญเติบโตผิดปกติ ระบบต่างๆในร่างกายทำงานผิดปกติ เกิดโรคเบาหวาน และโรคหัวใจในอนาคตเป็นต้น ระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยควรดูแลสุขภาพอย่างไร คุณแม่วัยรุ่นเนี่ยควรดูแลสุขภาพและปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ ระหว่างตั้งท้องและหลังคลอด รวมถึงส่งเสริมให้บุตรเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงและมีประสิทธิภาพ โดยปฏิบัติตามคำแนะนำเพียงไม่กี่ข้อต่อไปนี้ หนึ่ง เลยก็คือฝากครรภ์ หากคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังตั้งท้อง ควรไปตรวจให้รู้แน่ชัดและฝากครรภ์กับแพทย์ในโรงพยาบาลหรือคลินิกทันที สอง ตรวจหาโรคติดต่อทางเพศ เพื่อรับการรักษาและป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดกับทารกในครรภ์อย่างทันท่วงที ข้อ สาม ก็คือการออกกำลังกาย นอกจากจะช่วยรักษาสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรงแล้วเนี่ย การออกกำลังกายยังช่วยเตรียมความพร้อมให้ร่างกายก่อนคลอด ทั้งนี้หญิงมีครรภ์ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อวางแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสมและปลอดภัยต่อทั้งตัวเองและตัวเด็ก ข้อ ข้อ สี่ ก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่อุดมไปด้วยกรดโฟลิก แคลเซียม ธาตุเหล็ก โปรตีน และสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของทารก แพทย์อาจจะแนะนำให้รับประทานกรดโฟลิกในรูปอาหารเสริมอย่างน้อย ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อป้องกันทารกพิการแต่กำเนิด ข้อ ห้า ก็คือปรึกษาคนที่ไว้วางใจได้ หากมีเรื่องไม่สบายใจ พยายามพูดคุยกับ คนที่ไว้วางใจได้เพื่อระบายความเครียด เช่น คนรัก เพื่อน พี่น้อง ผู้ปกครอง เป็นต้น หากไม่สามารถระบายกับใครได้เลย ก็อาจจะโทรขอคำปรึกษาจากสายด่วนกรมสุขภาพจิตหมายเลข หนึ่งสามสองสาม ข้อ หก ก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ บุหรี่ ยาเสพติด เพราะไม่เพียงแต่จะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วเนี่ย แต่ยังส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของทารกได้ ป้องกันปัญหาการท้องก่อนวัยควรควรทำอย่างไร การป้องกันปัญหาการท้องก่อนวัยควรที่ได้ผลที่ดีที่สุดเลยก็คือหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ หรือว่า ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรมีวิธีป้องกันดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง การคุมกำเนิดอย่างถูกต้องเนี่ย เป็นอีกวิธีช่วย หนึ่งเลยที่ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ปัจจุบันมีวิธีการคุมกำเนิด ที่ให้เลือกใช้เนี่ยหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถุงยางอนามัย การรับประทานยาคุมกำเนิด หรือยาคุมฉุกเฉิน การฉีดยาคุม การฝังยาคุม การใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด หรือการใช้ห่วงอนามัย นอกจากนี้เนี่ยปัจจุบันภาครัฐได้เปิดโอกาสให้วัยรุ่นอายุ สิบถึงยี่สิบ ปี เข้ารับบริการฝังยาคุมกำเนิดชนิดกึ่งถาวรที่โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศได้ฟรี อย่างไรก็ตามวิธีคุมกำเนิดเนี่ยดังกล่าวมาทั้งหมดอาจ ช่วยป้องกันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้มาก และควรใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์